สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะพาแยกต้นนี้ดูนะคะ ลองดูค่ะ ว่าเออเขาเราจะแยก เรากลัวว่ารากเขาจะเน่าข้างในนะคะ เหมือนกับต้นจะไม่ค่อยสวย พันธุ์นี้ดอกใหญ่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกัน นี่ค่ะ เป็นหนังสือ หนังสืออ่าเป็นหนังสือดอกไม้เฉพาะกล้วยไม้เลยนะคะ ของเยอรมันค่ะ แต่เรายังอ่านได้ไม่เยอะนะคะ เล่มนี้ไปซื้อมาที่ตลาดมือสองค่ะ เล่มนี้สองออยห้าสิบเซนนะคะ ก็จะประมาณเกือบเกือบร้อยอะค่ะ เล่มนี้เป็นหนังสือ แต่ว่าหนังสือก็ยังไม่เก่ามากนะคะ ยังดูใหม่อยู่ จะมีนี่นะคะ ดอกเขาดอกใหญ่ แล้วก็นี่จะมีหลายสีมากเลยค่ะ แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าอันนี้จะดูแลยังไง แต่อันนี้เป็นวิธีพับเขานะคะ วิธีทำดอกไม้ ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะของดอกเขานะคะ ดอกเขาจะปลูกกับพื้นได้นะคะ พื้นดิน ปลูกกับพื้นดินธรรมดาไม่ได้ปลูกกับกระถางนะคะ ดอกใหญ่ค่ะ ดอกใหญ่ต้นสูง นี่นะคะ ดอกเขานี่ค่ะ แต่เราจำไม่ได้ว่าเราได้ดอกสีไหนมา แต่คลับคล้ายคลับคาน่าจะเป็นสีนี้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะ สีขาวก็สวยนะคะ สีนี้ก็สวย นี่ค่ะ ดอกเขา นี่พันธุ์เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าสีเขาต่างกันค่ะ ดอกใหญ่ นี่ค่ะ นี่ยังมีอีกนะคะโอเค หมดแล้วค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเจอกระถางแล้วนะคะ ที่เราซื้อมา เออจะเห็นชัดไหมเอ่ย นี่ตัวหนังสือเขา ดูนะคะ นี่ค่ะ ราคาปกติก็ สิบสี่จุดเก้าเก้า ออยนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาตอนที่มันลดราคาค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ พันเขา พันเดียวกันเลยค่ะ ดูนะคะ ดูตรงตัวหนังสือสีขาวก็ได้ค่ะ จะได้เห็นชัด นี่ค่ะ โอเคค่ะ มาเริ่มทำกันเลย อันนี้เราใส่เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาอันเก่ากระถางออกดูนะคะ นี่ค่ะ รากเขาก็เราก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะ ดูนะคะ ราก เอาเริ่มออกรากใหม่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ แต่รากเขาพันกันเยอะเลยนะคะ ไม่มี แทบไม่มีดินแล้วค่ะ เราจะลองดูว่าเขาแยกยังไงได้บ้าง เขาบอกนะคะว่ายังไม่ชำนาญนะคะ ทำตายมาหลายต้นแล้วค่ะ แต่นี้เราก็อยากทดลองแยกดูอีก ว่าจะเป็นยังไง โอ้รากเขาแน่นมากเลยค่ะ รากแน่นมากเลย ต้องใช้อันนี้ช่วยค่ะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องตัดรากเขาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารากเขาเยอะมากเลย เราจะแยกสักสามกระถางก็พอเราเคยดูคลิปที่เขาแยกนะคะ เขาก็จะตัดรากออกเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ รากเก่าๆเน่าๆเขาก็จะมีนะคะ ดูรากตรงส่วนข้างในเขานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีรากเน่าๆก็มี ดูนะคะ ส่วนเขารู้สึกว่าต้นจะเหี่ยวค่ะ ต้นไม่ค่อยสดชื่นเลย นี่รากเน่าเขา สงสัยเราจะใส่น้ำเยอะเกินไปนะคะ น่าจะใช่อะค่ะ อ่า อันนี้สักกอหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูกอหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ก่อนเยอะไปหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เราก็จะลองใส่เปลือกไม้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นเปลือกไม้นะคะ เปลือกไม้ใหญ่ๆ ของเขาก็จะเป็นเปลือกไม้นะคะ ที่เขาใส่มา อันนี้ของเราเราไม่ได้ตัดนะคะ เราก็จะมีทั้งแบบผงแบบ เป็นเปลือกนะคะ ทดลองดูค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ถ้าเขาเป็นยังไงเราจะมาอัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่กด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย